ขอกล่าวคำว่าสวัสดีทีมงานลักกี้สายฟรีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ทีแรกกะว่าจะไม่ทำภารกิจปล้นกันแล้วนะครับผมเพราะว่ากระเป๋าผมยังเป็นกระเป๋าเลเวล2อยู่เลยนะครับผมเป็นกระเป๋าทหารอยู่เลยนะครับยังไม่มีกระเป๋าดำนะครับแต่ว่าก็ไม่มีทรัพยากรมากพอที่จะไปทำการฟาร์มสถานที่ต่างๆนะครับเพราะว่าผมขาดเหล็กนะครับผม ก็จะพาทำภารกิจในการหาเครื่องยนต์กันเลยนะครับผมก็ได้เตรียมพลังงานมาเรียบร้อยแล้วนะครับว่า ให้หมดอยู่ที่ป่าโอ๊กนะครับก็จะวิ่งไปที่ป่าแรกก่อนเลยนะครับที่โอ๊กป่าเหลืองก็ไม่เจอเครื่องยนต์นะครับก็ต้องใช้น้ำมันขับเคลื่อนไปที่โอ๊กแดงนะครับผม ผมก็ได้เจอเครื่องยนต์1เครื่องนะครับอยู่ที่โอ๊กแดงนะครับก็ใช้เวลาไม่นานนะครับแค่วิ่งมาเคลียร์โอ๊กเหลืองแล้วก็ขึ้นมาโอ๊กแดงแล้วก็เจอเลยนะครับผม ก็ขอตอบเม้นที่ว่า เราจะทำยังไงให้ได้บ้านแฝดนะครับ อันดับแรกนะครับเราจะต้องทำภารกิจปล้นนะครับแล้วเราก็ออกปล้นนะครับ แล้วเราก็มาทำภารกิจปล้นซ้ำอีกรอบหนึ่งแล้วไม่ส่ง quest นะครับมันจะมีเวลา ในการโดนปล้นบ้านนะครับถ้าเราโดนปล้นบ้านให้เรามาส่ง quest นะครับผมก็คือส่ง quest ในการออกปล้นนะครับ เมื่อเราวิ่งออกนอก map ก็จะเกิดบ้าน2หลังนะครับผมก็คือหลังที่มาปล้นเราและก็หลังที่เราส่ง quest นะครับผม ก็ จะสุ่มในการเป็นบ้านชื่อเดียวกันนะครับไม่เสมอไปนะครับว่าจะเป็น บ้านแฝดนะครับผม ก็ถ้าใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับผมก็ขอขอบคุณที่ติดตามคลิปครับผมขอบคุณครับ